Welcome to Royal Thai Massage by June again. Today about Hermes exercise ฤาษีดัดตน or Thai Yoga. We will show you about remedy for who have chest pain, shoulder problem, like stomach, for stretching chest and everything. If you keep doing it, will help you a lot, reduce your your CPR, help CPR, stretching chest and your shoulder will help a lot. So are you ready to be follow me about the exercise? Okay, it's for remedy chest pain. Lay down. I can you share? You can see better like that. Okay, I will sit. I will lay down. Okay. I don't know what to say. This way? Okay, this way better. Lay down. And your both arm touch your ear as much you can. Okay. And then your hand and your abdomen. Put over your head, stretching like that. Hold it for a few seconds. And slow down. Put on top of your face like that. And then come back down and go straight to stretching like this way. Straight your knee and your leg and put your feet down. Close and down. Hold your breath for 3 seconds and relax. See? Do it again. Come back like that.
Hold your breath and relax and come back here. Stretching. In the same time, put your both feet down. See? Hold your breath, 3 seconds, relax and come back to beginning position. See, feel good, huh? It's about your tummy, like a CPR, the people. For your chest pain, who have chest pain, it's very helpful. Keep doing very good. And then put in your stomach. Stretching. Very good. And come back position. Very good. Keep doing that. Well, practicing, practicing. You will good. Chest pain be gone. ท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตน วันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าแก้โรคในอก <laughs> ไม่ใช่อกหัก ไม่ใช่อกอีแป้นจะแตกนะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่าแน่นหน้าอกนะคะ ถ้าใครแบบเหมือน heartburn อะถ้าใครแบบจุกๆในอกอะอันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะ ถ้าออกกำลังกายท่าเนี้ย มันจะช่วยได้เยอะแบบเหมือนการ CPR ผายปอดเนี่ยอันเนี้ยมันจะให้เราขยายนะคะ พร้อมแล้วมาท่าเตรียมเลยค่ะท่านี้สบายถึงเวลาจะไปเข้านอนแล้วเป็นท่านอนนะไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่าแต่ลองมาดูนะคะอ่ะเอาท่าให้ดูทางนี้ก่อน นอนลงนอนราบ ยาวๆเนาะคนสอนเนี่ยมันจะยาวไปไหนวะอ่ะนอนราบกับพื้นอ่ะเอาวางมือวาง มือวางไว้ข้างลำตัวนะคะโอเคพร้อมแล้ว เนี่ยมือวางไว้ข้างลำตัวแนบชิดลำตัว ยกมือขึ้นพร้อมๆกันขึ้นเหนือหัวอ้าวมาเลยจ้า ดีไหมคะ ช้าๆ ให้แนบชิดใบหู เอาเท่าที่ได้นะพยายามใครทำได้ไม่เยอะก็ไม่เป็นไร โอเคเอาที่เราได้ การหายใจหายใจลึกๆเข้าลึกๆ3วิ ผ่อนแล้วก็กลับค่อยๆกลับมานะกลับมา ดูตามนะ อีกที่ ขึ้น ยืดให้สุดเลย รำให้สุดแขนน่ะเหมือนอย่างนั้นนะคะ การหายใจไว้3วิผ่อนแล้วก็กลับมา โอเค แล้วอีกแบบหนึ่งเอามือวางประสานในเนี้ยไว้หน้าบนหน้าท้องนะคะ ผ่านสานไว้รีแลกซ์จ้าใช่ไหม พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วไปเลยจ้าเอาขึ้นเหมือนคล้ายๆเดิมเลยแต่ว่าอันนี้ไปเป็นคู่อ่ะเราดัดไป มือประสานเนี่ย ยืดแขน การหายใจ3วิ3 2 1ปล่อย แล้วกลับมายังมือยังอ้อมท่านผู้ชมค่ะมือยังประสานกันอยู่บนวางหน้าผากวางไว้ หายใจลึกๆเข้าสุดปอด ต้องหายใจนะคะท่านผู้ชมถ้างั้นเราจะไม่เรียกว่า CPR หรือท่าหายปอดเราต้องหายใจเอาเพราะ ก็เลื่อนเนี่ยค่ะเลื่อนลงมา ที่ท้อง ยืดแขนให้สุด ให้แนบลำตัว ยืดให้สุดแล้วเท้านะจ๊ะเท้าที่ตั้งอยู่โน้มลงปลายเท้าเนี่ย ให้อย่างเงี้ยค่ะ ให้สุดเลยแบบสุดแขนนะคะ ทำอะไรให้สุดๆอ่ะเนี่ย กดไว้ฮะกั้นหายใจลึกๆ ปล่อยค่ะ กลับมาที่เดิมตรงท้อง น้ำอีกที่เหมือนเดิม ขึ้นไปเหนือหัว ผ่อนมา มา very good ดีมาก งมเท้า หันมา ผ่อนแล้วกลับมาจุดเริ่มต้น เป็นยังไงคะท่านผู้ชม อ่ะ นี่มือแนบลำตัว พร้อม ไปค่ะ ชิดหูไว้ การหายใจ ปล่อยค่ะ กลับมาที่เดิม ช้าๆ ทำไหมค่ะ ขึ้นไป ดีค่ะ เดี๋ยวต่อไปเอามือวางไว้ประสานไว้ที่ท้องหน้าท้อง พร้อมแล้วไปค่ะ ดัดขึ้นไป นะคะ แล้วผ่อนมาไว้ ค่อยๆวาดลงไปข้างล่าง ยืดให้สุดแขนเลยค่ะ เท้าข้อเท้าอย่าลืมนะคะ ทีเนี้ยเท้าชิด งุ้มลง งุ้มปลายเท้าลง กดปลายเท้างุ้มลง พร้อมยืดแขนให้สุด การหายใจ ผ่อน แล้วกลับมา ลองอีกทีค่ะ Very good ดีมากค่ะ อ้าว กลับมา มาค่ะ ผ่านมา อย่าลืม เอานะ กดเท้าลง งุ้มลง ยืดให้สุด สุดแขน สุดแขน ลำตัว แนบแขนแนบลำตัวทั้งสองข้าง หายใจเข้าลึกๆ ดีมากผ่อนค่ะ Well, I hope everyone like my remedy for CPR who have chest pain today. Practice will be good for yourself. ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปออกกำลังกายเลยนะคะ ไปฝึกช้าๆ ไม่ต้องเร่ง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย